ไปต่อกันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้จัดพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานที่วัดพระบรมธาตุไชยา อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินพร้อมเครื่องบริวารพระกฐินตามที่นายสุรพงษ์สิริธรกุล ประธานกรรมการบริหารบริษัท 212 อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด ขอพระราชทานมาทอดถวายณวัดพระบรมธาตุไชยา อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งวันนี้ได้มีการจัดพิธีถวายพระกฐินพระราชทานที่พระอุโบสถวัดพระบรมธาตุไชยา โดยมีนายบันดาลสถิรัชวาน รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการประชาชน และพุทธศาสนิกชนเข้าร่วม
โอกาสนี้ประธานในพิธีรับผ้าพระกฐินเข้าสู่พระอุโบสถและวางผ้าพระกฐินที่พานแว่นฟ้าหน้าพระสงฆ์และถวายเครื่องพระบริวารพระกฐินแด่พระสงฆ์จากนั้นประธานถวายใบปวารณาแด่พระครูพิทักษ์เจติยานุกุลรักษาราชการ ขออภัยค่ะรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุไชยาสำหรับพิธีดังกล่าวนะคะจัดขึ้นเพื่อเป็นการทำนุบำรุงศาสนาและเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้มีโอกาสทำบุญร่วมกันและการถวายผ้ากฐินพระราชทานครั้งนี้มีพุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญเป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น 1,162,190 บาท